นะครับ ต่อไปเป็นธรรมหมวด3นะครับเทติกะธรรมหมวด3ธรรมหมวด3ก็มีหัวข้ออยู่ค่อนข้างหลายหัวข้ออยู่นะครับหัวข้อแรก อกุศลวิตก3นะคำว่าวิตก ในทางโลกและทางธรรมไม่เหมือนกันนะครับ วิตกในทางโลกท่านหมายถึงความกังวลนะความคิดมากความคิดเป็นคนช่างกังวลเขาเรียกพวกวิตกจริต แต่วิตกในทางธรรมท่านแปลว่านึกคิดนะครับความนึกคิดความตรึกหรือว่าเรียกว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์นั่นแหละ องค์ธรรมก็คือวิตกเจตสิกนั่นแหละนะครับ ทีนี้ถ้าวิตกนะไปคิดในเรื่องของอกุศลท่านก็เลยเรียกว่าอกุศลวิตกมี3ประการนะครับ ข้อ1กามวิตกความตรึกอยู่ในกามคุณอารมณ์ทั้งหลาย ข้อ2พยาบาทวิตก ความตรึกนึกแต่ในเรื่องที่โกรธแค้นความพยาบาทผู้อื่น ข้อ3วิหิงสาวิตกความตรึกในทางเบียดเบียนนะครับคิดจะทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นอยู่เสมอ ในอกุศลวิตกทั้งนะฮะ ก็คือความคิดความนึกคิดต่างๆอย่างไม่ฉลาด ไปนึกคิดในทางไม่ดีไม่งามคิดแต่เรื่องของอกุศลนะครับมาดูรายละเอียดของวิตกทั้ง3ประการนะครับ ข้อที่1กามวิตก หมายถึงความตรึกในเรื่องของกามคุณอารมณ์ทั้งหลายนะครับก็คือหมกมุ่นอยู่กับเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายนะครับทั้งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจนะครับ ดังนั้น เราจะสังเกตได้ว่ากามวิตกเนี่ยเกิดกับเราในชีวิตประจำวันนะครับเช่นตื่นขึ้นมาเราก็คิดว่าแหมนะครับอากาศร้อนจังถ้าไปอาบน้ำได้น้ำเย็นๆก็จะสบายกายดีนะครับก็เกิดกามวิตกทางกายอาบน้ำเสร็จแต่งตัวหาเสื้อสวยๆมาใส่นะครับก็ตรึกในทางตานะครับต้องการรูปที่สวยงามเสื้อที่สวย นะครับเดี๋ยวก็อยากกินอาหารที่อร่อยเราก็นึกว่าจะไปซื้ออาหารอร่อยอะไรมากินหรือเราจะทำกับข้าวอะไรอร่อยๆมารับประทานนะครับเสร็จว่างปั๊บเดี๋ยวเราก็ไปเปิดเพลงฟังบ้างเปิดฟังข่าวบ้างนะครับ ก็จะหมกมุ่นอยู่ในเรื่องของเสียงนะครับนี่แหละเป็น ลักษณะของกามวิตกนะซึ่ง กามวิตกเหล่านี้เป็นเหตุให้เราเกิดความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนนะครับโดยทั้งถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้าง ครับถ้าถูกต้องเขาเรียกว่าธรรมิยะโลภะก็ยังไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นะเช่น เราคิดอยากได้สิ่งของที่ถูกใจมาเราก็ไปซื้อหามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแต่ถ้า กามวิตกมีกำลังนะครับเราก็จะไป แสวงหาโดยไม่ชอบเขาเรียกว่าอาธรรมิยโลภะนะครับไปขโมยเข้ามาบ้างนะครับแบบไปคดโกงเข้ามาบ้างหรือไปคบชู้สู่ชายหรือไปเป็นชู้กับภรรยาของชาวบ้านเขาบ้างอันนี้เขาเรียกว่าพวก กามวิตกนะครับซึ่ง เป็นไปโดยธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ในกามภูมิเนี่ย ย่อมมีกามวิตกเป็นพื้นฐานของจิตเลย ดังนั้น ถ้าเราเห็นโทษของกามวิตกนะครับท่านบอกว่าวิธีจะขจัดกามวิตกนั่นท่านให้ใช้อสุภสัญญาหรือความสันโดษความมักน้อยนะครับ คนที่มีกามวิตกในเรื่องความสวยความงามนะชอบแต่งตัวสวยๆหล่อๆนี่แหละ ท่านให้ใช้ตัวอสุภสัญญาให้พิจารณาว่าร่างกายเรานี่แหละ มีแต่ของปฏิกูลนะครับใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมีแต่ เนื้อมีแต่เลือดมีแต่เส้นเอ็นนะซึ่งไม่สวยงามเลยนะครับแม้จะมีหนังกำพร้าห่อหุ้ม นะฮะทำให้เราตกแต่งและดูว่า ผิวหนังร่างกายของเรายังงดงามอยู่แต่ว่า ในร่างกายของเราก็ล้วนแต่มีสิ่งปฏิกูลทั้งสิ้นนะครับเช่นทางตาเราก็มีขี้ตาในหูช่องหูก็มีขี้หูในจมูกก็มีขี้มูกในปากก็มีขี้ฟันนะครับแล้วก็ร่างกายของเราก็มีขี้ไคลนะฮะลองไม่อาบน้ำสัก 2-3 วันนะครับจะเห็นได้ชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ นะครับแล้วก็ยังมี อุจจาระปัสสาวะนะครับทางทวารหนักทวารเบาเป็นสิ่ง ที่เป็นปฏิกูลสิ่งไม่สะอาดทั้งสิ้นนะครับดังนั้นการพิจารณาร่างกายว่ามีแต่ของปฏิกูลเหล่านี้ด้วยอสุภสัญญาก็จะทำให้ ความตรึกในกามวิตกเนี่ยลดกำลังลงได้นะครับหรือความมักน้อยสันโดษนะครับจะใช้จ่ายอะไรก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับไม่ฟุ้งเฟ้อก็จะเป็นเหตุให้กามวิตกลดกำลังลงได้ วิตกที่สองชื่อว่าพยาบาทวิตกนะครับความตรึกในทางพยาบาทหมายถึง เวลาใครทำอะไรไม่ดีกับเรานะครับเขาเรียกว่าทำความเดือดร้อนทำความเสื่อมเสียกับเรา เคยทำร้ายเราเคยใส่ร้ายเราเคยคดโกงเรา นะครับโดยเฉพาะเคยเผาบ้านเผาเรือนเรา เหล่านี้นะครับหรือมาแย่งคู่ครองแย่งแฟนของเราไป นะครับ เราก็เกิดความ คิดโกรธเครียดแค้นแล้วก็อาฆาตพยาบาทมาตร้ายมีการผูกเวร นะครับมีการผูกเวรจองเวร นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ลักษณะของพยาบาทวิตกนะครับคิดถึงคนนี้ทีไรก็มีความโกรธแค้นว่าอย่าถึงโอกาสฉันบ้าง นะครับมีโอกาสเมื่อไหร่ฉันแล้วก็จะเอาคืนแหละนะดังนั้นพยาบาทวิตกนี่เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะวิวาท เกิดการเข่นฆ่ากันมากมายในปัจจุบันนี้นะครับดังนั้น พยาบาทวิตกเนี่ยเวลาเกิดแล้วจะทำให้จิตของเรารุ่มร้อนเหมือนมีไฟเผาอยู่ในอกเลยนะครับ ซึ่งนะพยาบาทวิตกนี่ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะถ้าเราใกล้ตายเรามีจิตคิดอาฆาตโกรธเคืองใครอยู่เนี่ยตัวเราเองแหละจะไปนรกซะก่อนคนที่เราโกรธซะอีกนะครับดังนั้นวิธีกำจัดความพยาบาทวิตกนี่แหละท่านบอกว่า ให้เจริญเมตตาก็จะช่วยแก้ไขได้นะครับเมตตาเจริญอย่างไรท่านบอกว่าได้แก่ การ พิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยล้วนมีกรรมเป็นของของตนนะครับเขาทำร้ายเราก็เป็นอกุศลของเขาเราถูกเขาทำร้ายเบียดเบียนเราก็ใช้หนี้กรรมที่เราเคยไปทำร้ายคนอื่นเขาไว้นะครับแล้วก็พิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลาย ล้วนเคยเป็นญาติของเรามาก่อนคนที่เราโกรธทำความเดือดร้อนให้เรา อดีตอาจจะเคยเป็นพ่อแม่ของเราเคยเป็นพี่น้องเคยเป็นสามีภรรยาหรือเคยเป็นลูกของเรามาก่อน นะครับดังนั้น การที่เขาทำบาปอกุศลด้วยเพราะว่าเขามีกิเลสมาบงการก็เลยทำชั่วกับเราถือซะว่าเราใช้วิบากเราก็ไม่ต้องไปโกรธเคืองไม่ต้องไปพยาบาทเขาก็พอจะแก้ได้อยู่ นะครับ ส่วนวิตกที่3เรียกว่าวิหิงสาวิตกนะความตรึกในทางเบียดเบียน นะครับ วิหิงสาวิตกนี่เกิดสืบเนื่องมาจากไอ้ตัวพยาบาทวิตกนั่นแหละดังนั้นเวลาเราโกรธใครเนี่ยนะครับแทนที่จะแค่โกรธนะครับแค่ คิดเครียดแค้นเขาในใจแต่ มีการคอยหาทางที่จะแก้แค้นนะครับมีหาทางที่จะแก้แค้นจะเบียดเบียนให้เขาได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจเหล่านี้นะครับซึ่ง เกิดจากความโง่เขลาบางปัญญาของผู้ที่มีความวิหิงสาวิตกนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นพวกวิหิงสาวิตกก็จะ มีการวางแผนว่าเราจะแก้แค้นเขายังไงดีเขาเคยมาใส่ร้ายเราทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกไล่ออกจากงานฉะนั้นเราต้องวางแผนมาใส่ร้ายเขาคืนบ้างนะครับเขาเรียกว่าเอาคืนเอาคืนนะครับพอมีโอกาสปุ๊บนะเห็นเขาทำอะไรไม่ดีก็แอบถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ไป โพสต์เข้าไป ในกลุ่มบริษัทเขาทำให้เขาเกิดความเสียหายเสียชื่อเสียงถูกเจ้านายไล่ออกแม่ นะครับได้ มีการ เบียดเบียนเขาให้เขาตกระกำลำบากเหมือนเราบ้างแหมมันช่างสุขใจแท้อันนี้ก็เป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกันนะครับ หรือว่าใครเคยโกงเงินเราแหมก็คิดหาทางเอาคืนเขาไม่ได้ก็ไป หาโอกาสไปปล้นเขาไปจี้เขาฝั่งต่างๆเหล่านี้นะครับหรือถ้าทำ อันตรายกับทรัพย์เขาไม่ได้ก็ทำร้ายร่างกายทำร้ายชีวิตเขานะครับจ้างคนไปตีหัวเขานะครับจ้างคนไปฆ่าเขาตายพวกนี้ล้วนเป็นวิหิงสาวิตกด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นวิหิงสาวิตกเนี่ยเขาจะแสวงหาความสุขบนความทุกข์ของคนที่เป็นศัตรูของเรา เป็นการขาดความกรุณาปราณีต่อผู้อื่นเป็นอย่างยิ่งดังนั้นการจะแก้วิหิงสาวิตกนะครับก็อาศัยความกรุณานั่นแหละพิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมของตน เขาเคยทำเราไว้อนาคตเขาต้องไปรับกรรม อันเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับก็ให้เจริญกรุณาเขาล่วงหน้าเราก็ไม่ต้องไปอาฆาตจองเวรไปล้างแค้นเขา นะครับดังนั้นอกุศลวิตก3นี่แหละน่ากลัวนะครับเป็นปัจจัยให้เราเกิดอกุศลจิต ทางด้านเกี่ยวกับโลภะบ้างโทสะบ้าง ในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็จะเป็นเหตุให้ เราสั่งสม ความโลภความโกรธเหล่านี้แหละนะครับซึ่งเป็นเหตุให้เราทำอกุศลทางกายทางวาจาทางใจเหล่านี้นะครับเราก็ต้องมีอกุศลวิบาก ตัวเราเองแหละต้องไป รับผลกรรมในอบายภูมิเป็นเบื้องต้นก่อนเขาอีกดังนั้น อกุศลวิตกจึงเป็นธรรมที่ควรละ ธรรมที่คู่กับอกุศลวิตกนะครับก็คือกุศลวิตก3ตรงข้ามกันเลยนะครับ กุศลวิตก3คือการตรึกคิด ในทางฉลาดในทางที่ดีงามที่เป็นกุศล นะครับไม่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้แก่ตนและผู้อื่นมี3ประการ ข้อ1เนกขัมมวิตกนะครับตรึกออกจากกามนี่แหละนะครับหาวิธีที่จะออกจากอำนาจของ กิเลสกามวัตถุกามนะครับด้วยเพราะเห็นปัญญาว่ากามคุณอารมณ์เหล่านี้แหละเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องประสบความทุกข์ความเดือดร้อนแล้วก็มีความเพียรที่จะยกระดับจิตให้อยู่เหนืออำนาจของกามคุณอารมณ์ด้วยวิธีปฏิบัติชั้นสูงเช่นการถือเนกขัมมะนะท่านเรียกเนกขัมมะวิตกนะเช่น ในวันพระนะครับวันพระวันอุโบสถเราก็สมาทานศีล8นะครับก็คือนอกจากศีล5เป็นพื้นฐานแล้ว เรายัง มีการสมาทานศีลว่าจะไม่รับประทานอาหารหลังเที่ยงนะครับไม่ดูหนังดูละครไม่ตกแต่งร่างกายแล้วก็ไม่นอนบนที่นอนอันนุ่มหนา ก็จะเป็นการตรึกที่จะออกจากกามคุณอารมณ์เหล่านี้นะครับหรือว่าถ้ามีโอกาสไปเจริญสติปัฏฐานท่านก็เรียกว่าเนกขัมมะวิตกเช่นกัน ข้อที่2อพยาปาทวิตกนะตรึกในทางที่จะไม่พยาบาทกับใครนะหมายถึงรู้จักคิดในเรื่องที่สร้างสรรค์เรื่องที่เป็นทางบวกปลูกฝังความรักความเมตตาแล้วก็มีการให้อภัยต่อกันมีจิตไม่อาฆาตมาตร้ายใครทำกรรมอะไรไม่ดีกับเราก็พิจารณาว่าเราได้ใช้กรรมของเราไปแล้วนะครับแล้วก็เจริญเมตตา ต่อผู้อื่นเราก็ไม่ต้องไปโกรธเคืองพยาบาทใคร อวิหิงสาวิตกนะครับความตรึกที่จะไม่เบียดเบียนใครนะครับโดยความรู้จักคิดในเรื่องที่ ไม่คิดจะแก้แค้นนะครับมีแต่คิดจะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นให้ได้รับความสุข เมื่อผู้อื่นมีความทุกข์อยู่เราก็ ปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนนะครับ ไม่คิดที่จะเหยียบย่ำซ้ำเติมผู้อื่น คิดจะคอยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่ประกอบด้วยความกรุณาปราณีต่างๆก็จะทำให้ เราละคลายจาก ความพยาบาทก็เป็นอัพยาปาทวิตกนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับเรื่องธรรมหมวด 3ยังมีหัวข้อน่าสนใจอีกหลายข้อมาติดตามรับฟังกันในวันศุกร์หน้านะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีหมายเลขโทรศัพท์